ตำแหน่งที่สตรีครองไม่ได้ ปัญหาคือ สตรีไม่สามารถครองตำแหน่งอะไรได้บ้าง พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฐานะบางอย่างเป็นสิ่งที่สตรีไม่อาจเข้าถึงได้ ได้แก่ การเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่ง การเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ครองโลก หนึ่ง การเป็นมาร หนึ่ง และการเป็นพรหม หนึ่ง สิ่งเหล่านี้เป็นฐานะที่สตรีไม่สามารถครองได้ ดังนั้น แม้สตรีจะไม่อาจครองตำแหน่งเหล่านี้ แต่ก็ยังสามารถบำเพ็ญบุญ สร้างบารมี และบรรลุมรรคผลนิพพานได้เช่นเดียวกับบุรุษ สาธุ